ค่ะ เราจะสอนวิธีการปลูกและเก็บเกี่ยวของใน map ใน Roblox map หนึ่งที่ชื่อว่า Island นะคะ ที่หนึ่งเราต้องมี plow ที่ถางก็คืออันที่ตอนนี้กำลังถืออยู่ในเกม ข้อที่สองเราเอาที่ถางมากดที่ดินให้ไม่มีหญ้า และต่อมาเราต้องเอาเม็ดมาซึ่งเป็นอย่างนี้ แล้วเรากดคลิกบนเม็ด ให้เม็ดอยู่ในมือเรา แล้วเรากดคลิกบนดิน และมันจะมีเม็ดอยู่บนดิน แล้วถ้าอยากเก็บเกี่ยว เราแค่ต้องกดรูปมือถ้าใช้โทรศัพท์หรือแท็บเล็ต แต่ถ้าใช้คอมพิวเตอร์เราต้องเลื่อนเมาส์ไปที่ข้าวสีทองทองแล้วกด F บนคีย์บอร์ด ตอนนี้เราอยู่ในเมือง เราจะโชว์ว่าพวกข้าวเนี่ยมันเท่าไหร่ต่อเม็ดหนึ่ง เม็ดของข้าวจะเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า คอยต่อข้าว แล้วเราถ้ามีเงินเยอะ เราก็ซื้อได้หลายๆอัน แล้วเราไปปลูก ข้าวของเราเกือบเสร็จแล้วนะคะ สมมติต้องการของเยอะๆ แล้วก็เข้าไปในสีม่วงๆ ประตูสีม่วงๆนะคะ เราต้องใช้หญ้าไปต่อจนถึงโดนสีม่วงๆ แล้วเราเข้าไปมันก็จะอยู่ในเมืองนะคะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะ